ขอบอบูพูดได้ไหม สนับสนุนโดย เขนเดนิม ยีนสัญชาติไทย ยีนไทยพันแกร่ง สำหรับท่านที่ชอบความสมบุกสมบัน ความอึด ความทน ความแข็งแกร่ง แถมยังมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยแฝงอยู่ แถมมีช้างด้วยไอ้เหี้ย ใครสนใจอยากจะซื้อ ใครอยากสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับบอบูขอพูดได้ไหมประจำวันนี้ <laughs> นะเมื่อวานนี้เขาจับสลากรอบ8ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แมนยูก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเหี้ยอะไรกับเขาหรอกตกรอบไปแล้ว แม่งถามกันมาจังเลยนะถามกันจังบอก พี่บู แมนยูไปไหนครับ แมนยูเจอใครครับ นะแมนยูอยู่สายไหนครับเจอใคร ไอ้เหี้ยตกรอบไปแล้วไอ้สัตว์เล่นมุกอื่นมั่งไอ้เหี้ยมุกนี้กูเบื่อ นะแล้วดูครับแมนยูตกรอบไปแล้วก็จริง แต่คนจับสลาก มิกาเอลซีแวสนะฮะมิกาเอลซีแวส อดีตเด็กผี แม่งมือดีเหลือเกินนะจับมาตัดมือทิ้งชิบหายจับทีมอื่นนี่ หนักๆทั้งนั้นเชลซีเจอมาดริด แมนซิตี้เจอแอตเลติโกมาดริด นะบาเยิร์นเจอบียาเรอัล และดูลิเวอร์พูล พวกพี่ๆเขา งานสบายฮะ เจอทีมเต็งบ๊วยเลยอย่างเบนฟิก้าที่พลิกล็อกเข้ามา แล้วเขาล็อกสายไว้เรียบร้อยแล้วคือรอบตัดเชือก นะครับ ลิเวอร์พูลพูดอย่างนี้เลยลิเวอร์พูลจะเจอผู้ชนะระหว่าง บียาเรอัลกับบาเยิร์นมิวนิก โอ้โหเฮ้ยอาจจะเจอบาเยิร์นมิวนิกยังมีความหวังเว้ย บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับแต่ฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับว่า มันเป็นช่วงขาลงของเขาแล้วเหมือนกัน นะไม่แข็งแกร่งเหมือนเก่าเพราะฉะนั้น มันเห็นเห็นเลยนะครับว่าจับสลากเนี่ย โอ้โห มีดวงไว้เฮ้ยเหมือนได้ผ่านเข้าไปเล่นนะครับอย่างต่ำๆเนี่ย ในรอบชิงชนะเลิศ เก่งอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องเฮงด้วยและดู FA ครับ เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์รอบ8ทีมสุดท้าย สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ตามหลังแมนซิตี้แค่แต้มเดียวแต่ขอโทษนะฮะแมนซิตี้4นัดหลังสุด ทำหล่นหายไป5แต้ม ฟอร์มชักเริ่มแกว่งๆ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าชักเริ่มมึนๆนะนัดล่าสุดแม่งไม่ยอมเปลี่ยนตัวเลย ดูแบบหวาดระแวงอ่ะ ดูมีความกดดันอ่ะ โอ้โหนี่นะ เอาไปแล้ว1แชมป์ลีกครับ FA ครับนี่น่าจะเข้ารอบตัดเชือก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าน่าจะเข้ารอบชิงชนะเลิศอย่างต่ำๆน่าจะเข้ารอบชิงชนะเลิศ พวกกูจะไม่มีที่ยืนเลยเฮียตายกันพอดี นะแล้วดูฮะเล่นไม่ดีก็ชนะ เกมอึดๆอัดๆดูแบบโอ้โหเหมือนกางเกงในเข้าตูดเดี๋ยวพวกพี่ๆเขาจะหาวิธียิงประตูได้ของเขาเอง เรียกว่าบรรลุไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ความหวังของชาวโลกเนี่ย ตอนนี้อยู่กับแมนซิตี้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ขนาดไหน ส่วนแมนยูมึงตกรอบไปแล้วมึงเอามิกาเอลซินแวตไปจับสลาก แล้วดูมึงจับสลาก ไอ้ส้นตีนเอ้ยกูไม่อยากจะพูดเลยจริงๆ ตกรอบไปแล้วยังไปช่วยเขาอีก อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ทำใจกันไป นะทำใจกันไป ลาพักร้อนได้ลาหยุดได้ลาออกจากโลกโซเชียลได้ออกจากโลกโซเชียลไปก่อน ไปเก็บตัวครับอยู่แถวป่าอเมซอนอย่างนั้นไป ขอให้โชคดีทุกท่านครับ